สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะวันนี้ค่ะอยู่กับเราสามคนเลยนะคะวันนี้ใครรู้สึกว่าเอ๊ะผมขาวเนี่ยมันกังวลใจเหลือเกินนะคะรู้สึกมันตัดความมั่นใจเวลาจะรวบผมแต่ละทีค่ะหรือว่าจะปล่อยผมแต่ละทีนะคะโอ้โหมันรู้สึกว่าเขินอายเพราะอะไรเพราะผมขาวเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวที่ตัดความมั่นใจนะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปกังวลนะคะเพราะว่าผมขาวเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนนะคะอายุเท่าไหร่ค่ะยังไงมันก็ต้องมีแต่ทีนี้ค่ะบางทีหลายท่านค่ะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็ยังไม่ได้อายุถึงห้าสิบนี่นะแต่ทำไมฉันมีผมขาวก่อนวัยอันควรล่ะรู้สึกมันกังวลใจเหลือเกินวันนี้ค่ะไม่ต้องกังวลใจแล้วนะคะเพราะว่าเราจะมีตัวช่วยดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นวิธีที่แสนง่ายใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีค่ะก็สามารถปิดผมขาวได้แล้วและที่สำคัญเป็นสมุนไพรด้วยนะคะใครที่กังวลค่ะปัญหาเหล่านี้ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะเรามีวิธีที่แสนจะง่ายค่ะและที่สำคัญวันนี้เราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะนี่คือคุณแคทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ขอต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อ่า
ผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาว
ค่ะ